ไหน ๆ ใครเป็นสาย food lover กันบ้างสวรรค์ของนักชิม
ส
จุดเช็คอินย่านดัง บรรทัดทอง แหล่งรวมร้านอาหารนับร้อยชนิดทั้งคาวและหวานมาที่นี่ได้กินครบจบในที่เดียว
มา
ไม่ว่าจะเป็นเอลวิสซุกี้ สุกี้ในตำนาน หนึ่งนมนัว ร้านของหวานชื่อดังที่สายหวานต้องห้ามพลาด ร้านตั้งอยู่หมูกระทะ หัวมุมจุฬาซอย 16 และร้านอาหารอื่น
และ
ๆ อีกมากมายร้านอาหารเยอะแล้ว
ว่า คนเยอะกว่านั้นมาก
ยังกับคนทั้งกรุงเทพมารวมตัวกันที่นี่ในที่เดียวขอเปิดประเดิมที่ร้านแรก
ๆ
ร้านเจโอในร้านเด็ดยอดฮิตที่ใครมาบรรทัดทองต้องมาลอง
หนึ่ง
เมนู signature ของที่นี่มาม่าต้มยำ
คือ
ที่มีให้เลือกเครื่องตั้งแต่ธรรมดา ใส่ไข่ หมูสับ
หมูกรอบ
รวมมิตร รสชาติเข้มข้นจัดจ้าน แซ่บถึงใจเลยค่ะภายในร้านยังมีเมนูให้เลือกอีกหลากหลายอาหารทะเลของที่นี่สดด้วยนะคะจากมื้อหนักมาแล้วขอกินขนมหวานให้ครบสูตรกันสักหน่อยแนะนำร้านนี้เลย
ค่ะ อาหาร อิ่ม คอย
ร้านหาบขนมไข่จากสงขลาเนยหอมหวานเตะจมูกต้องรีบมาต่อแถวเลยค่ะขนมของเขานุ่มหอมเนยมากๆกินตอนร้อนๆยิ่งอร่อยเลยค่ะข้ามกับร้านหาบมีร้านเปิดใหม่ชื่อว่าไทยเฮิร์บเซ็นเตอร์
ขนม กลิ่น จน เนื้อ ยิ่ง ตรง มี
ชาอัสสัมขาวน้ำผึ้งมะนาวอร่อยสดชื่นมากๆ
อร่อย
ถ้ามาช่วงนี้ทางร้านแถมยาดมให้ด้วยนะคะ
ขอปิดท้ายด้วยเค้กร้านดัง
เลเยอร์ เค้กเลเยอร์ที่มีสตรอเบอรี่ลูกใหญ่เต็มคำพร้อมราดซอสช็อกโกแลตแบบฉ่ำๆสำหรับการเดินทางมาที่บรรทัดทองใครนำรถยนต์มาต้องรีบมาให้ไวเลยค่ะเพราะที่จอดรถเต็มไวมากๆ
พร้อม ส หาก ค่ะ
จะขึ้นที่จอดรถไว้ให้ตามนี้เลยนะคะสำหรับรถไฟฟ้า
ส
ถ้ามา BTS มาลงที่สถานีสนามกีฬาแห่งชาติ
ให้ ออกทางออกที่หนึ่ง
ต่อวินมอเตอร์ไซค์มาประมาณ 5 นาที ถ้าใครอยากเดินมา เดินประมาณ 10 นาทีก็ถึงหน้าซอยบรรทัดทองแล้วค่ะ สำหรับรถไฟฟ้า MRT มาลงสถานีหัวลำโพง
ให้ ออกทางออกที่สาม
นั่งวินมอเตอร์ไซค์มาประมาณ 5 นาทีที่มารถประจำทางป้ายให้ลงหลายป้ายเลยค่ะ
ใคร มี
สายรถประจำทางเราจะขึ้นไว้ให้ตามนี้เลยค่ะ On the way JS100 EP หน้า อยากจะให้เราพาไปที่ไหนเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ
แวะ